แม่จะเล่าเรื่องนาง12ให้ฟังนะคะ เอานอนนอนฟัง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 เงียบเงียบ stop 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 เงียบ close your eye close your eye กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก่อน close your eye
No.
มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่งงานกันรักกันมาก ก็เลยแต่งงานกันแล้วก็ไปสร้างบ้าน อยู่กลางป่า ไม่ใช่กลางป่าไปสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน ทีนี้ เมียก็เลยตั้งครรภ์มีลูก ท้องใหญ่มากใหญ่มากกากเลยท้องบักใหญ่เลย บาดทีนี้ ไปเรียกฉันเจ็บท้องฉันเจ็บท้องฉันจะคลอดลูกแล้วโอ๊ยเจ็บท้องเจ็บท้อง คุณสามีไปตามหมอตำแยมาให้ฉันหน่อยบอกเดี๋ยวผมไปตามให้ไปตามหมอตำแยมาทำคลอดให้เมียฉันหน่อยเมียฉันจะคลอดลูกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องคลอดปรุดออกมาคนที่หนึ่งเว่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 ออกมาคนที่หนึ่ง ฮะทำไมฉันยังเจ็บท้องอีกหมอตำแยหมอตำแยคำไปอีกเธอมีท้องมีลูกอีกคนนึงคลอดมาคนที่สองปรุดเว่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 คนที่สามปรุดออกสี่คนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกจนถึงคนที่12โอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยเสร็จหรือยังหมดหรือยังโอ้หมดแล้วโอ้12คนเลยมีเบเบ้12คนเรียงลายสายเต็มกระด้งอยู่เลย มี12 คน
มันมีท้องอย่างนี้เหรอ
ของมันใหญ่อย่างนั้นเลย บาดทีนี้
มัน
ตอนแรกๆเขาก็มีเงินเนาะ ทีนี้เด็กน้อยมันกินเยอะมันตั้ง12คนนะไม่ใช่คนเดียวเนาะ คนนั้นก็กินข้าวกินข้าวกินข้าวกินไปกินมาใช้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในบ้านมันก็หมดทีนี้ สองคนสามีก็เลยปรึกษากันโอ้ยเราจะทำยังไงเนาะ เราจะทำยังไงดีเนาะเงินเราก็ไม่มีแล้ว เราจะเลี้ยงลูกยังไงเขาก็เลยปรึกษากันเอาลูก โอเคเราเอาลูกไปทิ้งไว้ในป่า ปล่อยให้คน ใจดีมาเจอแล้วเอาลูกเราไปเลี้ยงดีกว่าว่างั้น
ทำไม เขาใจดีเด้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีเงินเลี้ยงลูกมันไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก มันคิดสั้นๆ พ่อกับแม่มันไม่มีสมองมันไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก <laughs> แม่ไม่รู้อันนี้แม่ก็เดาเอา
แต่ว่าฉัน
บาททีนี้ ตำนานเป็นอย่างนี้เนาะ บาททีนี้มันก็เลยใช้กลอุบายหลอกลวงหลอกเล่เล่หลอกเล่ ให้ลูกไปอยู่ในป่าไปไปพ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวเล่นในป่า ไปไปกันไปเดินเรียงแถวกันไปทั้ง12คนมีคนเล็กชื่อนางเผาเด็กหญิงเผาตัวเล็กๆคนหนึ่งคนสุดท้องคนที่12ที่ออกมาสุดท้ายเพื่อน มันฉลาดมันก็เอา ข้าวเปลือกที่ยังไม่ได้กินได้น่ะมันยังมีเปลือกอยู่ โรยไปตามทางมันก็เอาไปเล่นตามภาษามันแต่มันก็ฉลาดมันก็โรยเป็นแลนด์มาร์กไว้เผื่อจำทางกลับบ้าน มันก็โรยไปเรื่อยโรยไปเล่นทีนี้พ่อกับแม่ก็ไปถึงป่าถึงไกลๆกลางป่าแล้วกะว่าลูกๆจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว พ่อกับแม่มันก็เลยบอกว่า เอ้ยพ่อกับแม่เดี๋ยวไปหาเอากล้วยหาผลไม้มาให้ลูกๆกินนะ ลูกๆรออยู่ตรงนี้นะว่างั้น นางทั้งเด็กทั้ง12คนก็เลยบอกโอเคพวกเราจะรอพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้แหละว่างี้
แล้วก็เขารีบวิซีเหรอ
เขาก็เลยอยู่ในป่า สองคนผัวเมียก็เลยรีบวิ่งหนีจากลูกไป ออกข้างนอก ไม่ได้เอากับข้าวมาให้ลูกกินลูกก็อยู่ในป่าเอ๊ะ ไปนานแล้วเอ๊ะไปนานแล้วทำไมพ่อกับแม่ของเราถึงยังไม่กลับมาล่ะว่าอย่างนี้เด็กน้อยเออนะงั้นพวกเราก็กลับบ้านกันเถอะ สงสัยพ่อกับแม่คงหลงป่ามั้งว่าอย่างนี้ เด็กน้อยก็เลยบอกแล้วเราจะกลับกันยังไงล่ะจำทางกลับไม่ได้เลยเนี่ย เด็กหญิงเผาผู้ที่ฉลาดที่สุดคนที่สุดท้องเพื่อนน้องสุดท้องฉันจำทางได้เพราะฉันมีแลนด์มาร์คตามฉันมาเลยตามฉันมา นี่เห็นไหมข้าวเปลือกที่ฉันโรยนี่มันเป็นทางกลับบ้าน เดินไปเดินไปเย้เดินไปนี่เจออีกทางเจออีกตรงนี้ฉันแลนด์มาร์กไว้ตรงที่ฉันโรยข้าวเปลือกไว้นี่จุดนี้จุดนี้เดินไปเดินไปจนถึงกลับบ้านพ่อกับแม่แปลกใจ อ้าว ลูกๆกลับมาได้ยังไง พ่อกับแม่ไปตามพ่อกับแม่มันโกหกว่า พ่อกับแม่ไปหาผลไม้มาให้แต่ว่าพ่อกับแม่หลงทางก็เลยกลับมาบ้านก่อน ดีใจแล้วที่พวกลูกๆกลับมาวันหลังพ่อกับแม่มันก็ปรึกษากันอีก เราจะทำยังไงดีนะ ไม่หรอกมันคงเป็นความโชคดีของเด็กๆที่กลับมาบ้านได้มันว่าอย่างงี้งั้นเราไปทำอีกรอบที่สอง บาดทีนี้ วันหลังเราก็ไปอีกไปไกลกว่าเดิมเลยเอาให้ป่าลึกกว่าเดิมว่างี้ผัวกับเมียมันปรึกษากัน บาดทีนี้
ฉันยังไม่ชอบอันนี้
เดี๋ยวมันก็ดีแล้วบัดทีนี้มันก็ไปปรึกษากันแล้วก็พากันรุ่งขึ้นก็พาเด็กๆไปเราไปเที่ยวป่ากันอีกเด็กๆก็เชื่ออีกก็พากันไปเที่ยวป่า
Maman, et après, on va retrouver les chemins, les bébés.
ไว้อาแพเดี๋ยวบัดทีนี้ก็ไปในป่า โชคร้าย น้องเผาคนเล็กสุดไม่ได้เอาแลนด์มาร์คไปด้วยไม่ได้เอาข้าวเปลือกไป บาดทีนี้สองคนผัวเมียก็กลับมาใช้เลขอุบายเดิมว่าไปหาผลไม้มาให้เด็กๆรอก่อนกลับมาถึงบ้านได้ เด็กน้อยมันก็หลงป่าสิบัดทีนี้ มันหลงป่าเพราะว่ามันไม่มีแลนด์มาร์คกลับบ้านมาไม่ได้ หลงป่าร้องไห้หงากๆอยู่ในป่า สวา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 
Pas.
บัดทีนี้ มีนางยักษ์ผู้ใจดีซะแล้ว แต่ว่ามันเป็นใจอันเนี่ยมันเป็นนางยักษ์ แต่
มันอยาก manger les enfants là.
ไม่ มันใจดี ใจอัน very very very
Il est pas content, mais il veut take les enfants.
Yes, she take care. She love 12
C'est un fille ou c'est un garçon?
ฟรีบัดที่นี่มันก็เดินมาหาของกินในป่า มันมาหากินคนแหละ ไอ้ยักษ์จะใจอันน่ะ มันมาหากินคนแหละ มันกินคนอิ่มละ ทีนี้มันก็เห็นเด็กน้อย ร้องไห้แงแงอยู่ในป่า พ่อกับแม่จะไปไหน มันสงสารแล้วมันก็ใจดียักษ์นะ มันก็
เขาไม่ได้ manger bébé
ไม่ได้ กิน
Giant là เพราะว่าเขา trouve mignon.
ใจดี เออ ใจดีก็เลยแปลงตัวแปลงร่างเป็นมนุษย์พรุบ เป็นคนสวยงามเลย แล้วก็ ฉันจะเอาพวกเธอไปอยู่กับฉันป้าป้าไปอยู่ในวังกับฉันบ้านฉันหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีแม่บ้านมีคนใช้เยอะแยะเลยไปอยู่กับฉันป้าป้า พวกเด็กๆก็ดีใจ ทีนี้นางยักษ์ก็สั่งบริวาร สั่งลูกน้องให้แปลงกาย พวกเธอต้องกลายร่างเป็นมนุษย์เป็นคนเดียวนี้ อย่าให้ลูก ทั้ง12คนมันเอาเป็นลูกเด้ พ่อมันไม่มีลูกมันรักมาก มันรักเด็กน้อยทั้ง12คนมากมันก็เอาเป็นลูก อย่าให้ลูกๆฉัน จับได้นะว่าพวกเธอเป็นยักษ์ ทำให้เนียนที่สุดนะ โอเค ครับเจ้านายว่างั้นทุกคนก็แปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วก็ดูแล take care เด็กทั้ง12คนเป็นอย่างดี เด็กทั้ง12คนก็มีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กิน นางยักษ์ก็หามาให้ นางยักษ์เป็นกษัตริย์เป็นราชินียักษ์ นางยักษ์มีอำนาจมีบารมี ทุกคนก็มีความสุขจนโตจนเด็ก เลี้ยงนางทั้ง12คนจนเป็นเด็กโตขึ้นโตขึ้น
Tout sa fille?
Yes สวยงาม very beautiful all lady beautiful อ่ะ จบแล้ว ตอนต่อไปไว้พรุ่งนี้แม่เล่าให้ฟัง
Ok.
Close your eye.
Quand c'est l'anniversaire de Lucie.
Good night. Good night.